สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันเกิดแชมป์นะครับ ก่อนที่จะไปทำการแสดงลิเกนะครับ แชมป์ก็จะกลับมาหาคนที่เลี้ยงแชมป์เหมือนเดิมนะครับ ตั้งแต่ โอ้โห เด็กๆเลยนั่นก็คือพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ ตอนนี้แกอายุเยอะมากแล้ว แต่แชมป์จะกลับมาหาเรานี่อ่าเอาพ่อใหญ่สวัสดีให้สวัสดีกล้องก่อนสวัสดีกล้องก่อนอ่ะอ่ะ
ยกมือหวัดดีก่อน
แม่ใหญ่เอาไหมอ่านั่งนี่ก่อนทั้งสองคน นี่คือเขาจะอะไรนะแม่ใหญ่ เขาจะพูดไม่ค่อยนี่ใช่ปะเหมือนว่าจะพูดช้าๆใช่ไหมช้าไหม
ฟังรู้เรื่องแต่พูดออกไม่ค่อยรู้
รู้ไหมฮะอ้าวไม่พูดรู้พูดรู้ไหม
พูดหน่อยสิพูดนะ ลูก เนี่ยเนี่ยใครเนี่ยนะ
เขาจะเขาจะ
นี่เขาถ่ายที่จะพูดหน่อยอะไร
จำได้ไหมใคร จำได้ไหมใคร เขาจะช้าๆหน่อยใช่ไหม
ใส่แชมป์เปล่า
ใช่แชมป์เปล่าหล่อขึ้นใช่ไหมงง เออเขาบอกหล่อขึ้นอ่ะวันนี้ อ่านี้ครับ อ่ะให้พ่อใหญ่ อ่ะ ไม่ค่อยได้ให้บ่อยนะ แต่อยากให้ อ่ะ เอามือบัง ปั๊บเก็บไว้
เก็บไว้ซื้อเหล้า
ถือไว้ก่อน
ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน โอเค อ่ะอันนี้ก็ไม่ใหญ่นะครับ แต่พ่อใหญ่ไม่ใหญ่เขาพ่อใหญ่เขาแบบเขาเป็นอะไรนะที่เขา
ไม่ใหญ่ให้พร
ช้า
เส้นสมองตีบมัน
หน่อย
ๆเออ
นึกไม่ออก
เส้นสมองตีบอ่ะอันนี้ให้ไม่ใหญ่
เออให้ไม่ใหญ่ให้พร
เน่นุ่งดีๆนี่เห็นไหมเนี่ยพุงโผล่ อืม อ่าหอยพรหน่อย
ขอให้ร่ำให้รวยนะนะวันนี้วันเกิดแล้วขอให้รวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปลูกขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะลูกนะ
จะร้องทำไมเดี๋ยวร้องด้วย นั่นดูดูมอง โอเคเอาให้นะไม่ใหญ่พักก่อนนะ
ชอบใจมากลูก
นี่ได้แต่ยิ้มอย่างเดียวเลย
ไม่ได้
พูดไม่ได้
ไม่ได้
โอเคครับ ก็ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายยกมือบ๊ายบายไหม
พ่อใหญ่ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายกล้องบ๊ายบาย โอเค โอเค